คำแนะนำนะคะสำหรับกล้วยไม้ที่ป่วยเป็นโรคราดำค่ะราดำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นโรคที่ไม่อันตรายมากเท่าไหร่นะแต่ว่าเวลาเป็นแล้วมันจะทำให้กล้วยไม้ของเราเนี่ยมันดูสกปรกเพราะมันเป็นเหมือนมีเขม่าเหมือนเขาเรียกฝุ่นหรือผงมาเกาะนะคะที่ใบนะคะและถ้ามันเกาะหนาๆมันก็จะทำให้ใบกล้วยไม้ของเราเนี่ยมันขาดคลอโรฟิลล์แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เยอะมากนะคะ มันก็ไม่เป็นอันตรายต่อต้นและดอกเท่าไหร่นะมันดูไม่สวยงามค่ะวันนี้พี่นุชก็จะมา ให้คำแนะนำนะคะว่าเราควรจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ เชื้อราดำนะคะเกิดกับ กล้วยไม้ของเรา อันดับแรกนะคะเราต้องมาดูก่อนนะคะว่าเชื้อ โรคราดำเนี่ยมันเกิดจากเชื้อคอโดสปอเรียมนั่นก็คือเชื้อราชนิดหนึ่งซึ่งมันสามารถติดต่อกันทางสปอร์นะคะหรือมันมาจากต้นไม้ใหญ่ๆของเรานั่นเองนั่นอย่างเช่นใครมีต้นมะม่วงที่ใบใหญ่ๆเนี่ยที่ต้นมะม่วงเนี่ยตามใบเขาเนี่ยบางทีนะคะมันจะมีสปอร์ของราดำหรือบางครั้งมันก็มาจากแมลงเพี้ยนะคะเป็นต้นทีนี้เราก็มาดูถึงการแพร่ระบาดของมันการแพร่ระบาดของโรคราดำเนี่ยบางทีมันจะมาจาก มูลของแมลงหรือเพี้ยมูลของมันเนี่ยถ้าเกิดมันมีสปอร์เข้ามามันก็จะทำให้สภาพแวดล้อมนะคะของเขาเนี่ยเจริญเติบโตที่เหมาะกับเชื้อรามันก็จะทำให้ราดำเนี่ยเกิดขึ้นง่ายทีนี้น้องๆก็รู้สาเหตุแล้วใช่ไหมคะเราก็มาดูวิธีการป้องกันนะคะถ้าเกิดว่ามันเป็นแล้วเนี่ยรักษาค่อนข้างจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะคะเราจำเป็นนะคะที่จะต้องให้ สารกำจัดเชื้อรานะคะพวกตระกูลแมนโคเซปที่เป็นเคมีก่อนนะคะกรณีที่เขาเป็นแล้วค่ะแต่เมื่อเรากำจัดแล้วมันไม่หายและมันเป็นเยอะๆนะคะพี่นุชแนะนำนะคะให้เก็บออกเอาไปทิ้งนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เก็บเนี่ยเขาก็จะมีสปอร์นะคะบริเวณที่เราปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ นั่นหมายถึงมันจะทำให้เชื้อแพร่กระจายมากขึ้นมากขึ้นนะคะมันก็จะยิ่งทำให้กล้วยไม้ของเราเนี่ยป่วยด้วยโรคราดำเยอะขึ้นเช่นกัน และข้อสุดท้ายที่พี่นุชจะแนะนำเมื่อเวลาเรากำจัดนะคะเชื้อสปอร์พวกเชื้อราดำเนี่ยให้หมดไปแล้วเราต้องป้องกันทำให้กล้วยไม้ของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะพี่นุชแนะนำชุด3ฮีโร่ซึ่งประกอบด้วยพีออคิดเงินพีออคิดเงินเนี่ยเขาจะมีสารสกัดนะคะจากเปลือกมังคุดด้วยเป็นส่วนผสมนอกจากนั้นมีพวกกรดอะมิโนและฮอร์โมนนะคะซึ่งช่วยทำให้กล้วยไม้ของเราเนี่ยเจริญเติบโตเร็วขึ้นตัวที่2นะคะนั่นก็คือ P Orchid ทอง P Orchid ทองเนี่ยใช้แทนปุ๋ยไปเลยค่ะ เพราะว่ามันมีสารอาหารที่เกี่ยวกับพวกธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบถ้วนนะคะ ตัวนี้ก็เปรียบเสมือนปุ๋ยเราใช้แทนปุ๋ยไปเลยค่ะ แต่มันเป็นออร์แกนิกนะคะ และตัวสุดท้ายนั่นก็คือพีกาดค่ะพีกาดเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยไล่แมลง หนอนเพลี้ยนะคะ ไม่ให้มาเข้าใกล้นะคะ เมื่อมันไม่มีแมลงหรือเพลี้ยที่มาเกาะกล้วยไม้ของเรา มันไม่มาถ่ายมูลที่ต้นไม้ของเราเนี่ย มันก็จะทำให้เวลามีสปอร์เชื้อรามาเนี่ยมันก็จะความชื้นหรือสภาพแวดล้อมเนี่ยมันก็จะไม่เอื้อนะคะ ต่อการที่จะทำให้สปอร์เชื้อราเจริญเติบโต นั่นก็คือเป็นการป้องกันนะคะค่ะและเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ หรือน้องๆอาจจะแชร์ไปให้เพื่อนนะคะ ที่รักกล้วยไม้กดไลค์กดติดตามเพจ พี่นุช Pitchaon กล้วยไม้ระดับโลก หรือ add ไลน์แอดนะคะ @Pitchaon ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ